สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสยามโซซ i ตี้วันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ และในช่วงแรกของเราค่ะ กับช่วงสยามโซซ i ตี้ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆ อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามโซเซตี้เราจะพาไปเปิดประสบการณ์สุดพรีเมียมด้วยปลาทูน่าครีบน้ำเงินส่งตรงจากญี่ปุ่น พร้อมเสิร์ฟให้ชิมได้ไม่อั้นแบบซาซิมิ ทั้งโอโทโร่ ชูโทโร่ และอากามิที่ The Emerald Coffee Shop โรงแรม The Emerald จัดเมนูพิเศษ ให้ทุกท่านที่มาทานบุฟเฟ่ต์นานาชาติมื้อเย็น ได้ชิมปลาทูน่าครีบน้ำเงิน หรือที่รู้จักกันในชื่อฮอนมากุโระซึ่งเป็นปลาทูน่าสายพันธุ์ที่มีราคาสูงที่สุด เป็นปลาทะเลเลือดอุ่นที่พบในน่านน้ำเขตอบอุ่นและเขตร้อนทั่วโลก คุณภาพดีทั้งในด้านรสชาติและเนื้อสัมผัสที่นุ่ม ทานได้ไม่อั้น เป็นไฮไลท์ที่บริการรวมในบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่มีซีฟู้ดและซูชิพรีเมียม ทั้งหอยนางรม ปูม้า หอยหวาน กุ้งแม่น้ำ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดรสแซ่บมุมข้าวต้มก๊วยที่มีเครื่องเคียงกับข้าวมากมายให้เลือกอิ่มอร่อย และมุม Carving Station 7 วัน 7 เมนู ห้ามพลาดกับขาหมูสุด The Emerald ข้าวต้มปลากระพง มุมส้มตำและยำต่างๆ ซุปทรัฟเฟิล พาสต้า ซูชิ ฟัวกราวากิว ปลาไหลญี่ปุ่น แซลมอน นอกจากนี้ยังมีเทปปันยากิ กุ้งแม่น้ำเผา เทมปุระ รวมถึงเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมชากาแฟ ของหวานทั้งไทยเทศเชคเช่นเบเกอรี่ ต่อด้วยไอศครีมและผลไม้ตามฤดูกาลระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน รับประกันความคุ้มค่า โปรโมชั่นพิเศษเพียงท่านละ 1,299 บาทบวกบวกหรือ 1,529 บาทสุทธิ จากปกติท่านละ 1,700 บาทบวกบวกหรือ 2,001 บาทสุทธิ จนถึงสิ้นปี 2568 นี้เท่านั้น โชว์แล่ปลาทูน่ายักษ์จัดเดือนละ 2 ครั้ง สามารถตรวจสอบกับทางห้องอาหารของโรงแรมได้โดยตรง
เป็นห้องอาหารนานาชาติครับมีทั้งอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยอาหารยุโรปแล้วก็มีทุกอย่าง พวกขนมพวกอะไรที่ เป็นเชฟกระทะเหล็กชนะมาแล้วครับอยู่ที่นี่ครับผมนี่ครับเรามีแล่ปลาทูน่าโชว์เดือนละ2 ครั้งก็ต้องเช็คดูว่าทางโรงแรมมีแล่วันไหนครับแต่มีต้นเดือนกับกลางเดือนนะครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็อาหารเราก็จะมีพวกฟัวกราพวกเทปังยากิพวกอะไรต่างๆนะฮะมีเยอะนะครับมุมอาหารไทยก็จะมีส้มตำกุ้งย่างอะไรต่างๆแล้วก็ขาหมูนะฮะมีข้าวต้มที่เป็น ไฮไลท์ที่โรงแรมเราที่แบบว่าเด่นที่สุดครับผม6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับผมครับ นั่งลูกค้านั่งยาวๆเลยเชิญชวนลูกค้า ที่ต้องการจะมาทานที่นี่ อย่างโอโทโร่อะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีให้ทานทุกวันนะครับ เฉพาะมื้อดินเนอร์ครับผมมีให้ทานทุกวันตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
The Emerald Coffee Shop มีห้อง VIP สำหรับลูกค้า 15-20 ท่านจำนวน 2 ห้อง ไว้บริการเพื่อความเป็นส่วนตัว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 02 2764567 ต่อ 8413-4 หรือ Line at The Emerald Hotel และแฟนเพจ The Emerald Coffee Shop ครับ
ได้เห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าทั้งมีสาระแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะผู้ชมค่ะในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามทูเดย์จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงสยามทูเดย์สัปดาห์นี้บอกเลยว่าสายดื่มสายชิลห้ามพลาดครับ เพราะเราจะพาไปสัมผัสประสบการณ์เหนือระดับกันที่ชาเทริมคลับเล้าตั้งอยู่บนชั้น 32 ของโรงแรมชาเทริมแกรนด์แบงคอกถนนเพชรบุรีคลับเล้าใจกลางเมือง ที่ตอบโจทย์ทั้งการพักผ่อนส่วนตัวและการพบปะสนทนาท่ามกลางบรรยากาศดีต่อใจชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าในยามเย็น และดื่มด่ำแสงไฟพระนครยามราตรีเมนูเครื่องดื่มเย็นๆที่มีให้เลือกหลากหลาย แต่ไฮไลท์ที่แนะนำคือ Signature Cocktail อย่างต้มยำกับรสสัมผัสความเป็นไทยที่จัดจ้านถึงพริกถึงขิง หรือจะเป็นค็อกเทลคลาสสิกทั้งเนโกนี่บลูมาการิต้าคอสโมโพลิแทนก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ แอบกระซิบว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นราคาดีต่อใจมาก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ขับเล้าบาร์โรงแรมชาเทียมแกนกรุงเทพชั้น 32 ค่ะ signature ค็อกเทลของพวกเรานะคะ เป็นตัวต้มยำค่ะ รสชาติจะมีความเผ็ดร้อน เปรี้ยวสดชื่นค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ เนโกนี่ Red Classic ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาชมวิวเมืองสวยๆ และดื่มเครื่องดื่มกับเราที่โรงแรมชาเทียมแกนกรุงเทพชั้น 32 เปิดตั้งแต่ 5 โมงจนถึง 5 ทุ่มค่ะ
สำหรับสายดื่มชาโทเรียมคลับเล้าเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 021267999
ในช่วงต่อไปของเรานะคะกับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีกิจกรรมและงานอีเวนต์ดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดต เริ่มงานแรกไปกันที่ Metalex 2025 มหกรรมเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีโลหะการอันดับหนึ่งของอาเซียน ภายใต้แนวคิด The Spotlight ได้รับเกียรติจากดรณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยนำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านเครื่องจักรกลโลหะการกว่า 3,000 แบรนด์ เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการอุตสาหกรรมทุกสาขา ในการก้าวสู่ยุค 4.0 ภายในงานมีการเปิดตัวเทคโนโลยีรุ่นใหม่ การสาธิตหุ่นยนต์และกิจกรรมเวิร์กช็อปเขียนโปรแกรมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง เพื่อเสริมศักยภาพธุรกิจไทย ให้พร้อมแข่งขันบนเวทีโลกอย่างมั่นคง งาน Metalex จะมีไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ณ ห 98-104 ไบเทคบางนาครับ
ปีนี้นะคะ Metalex 2025 ได้กลับมาอีกครั้งนะคะ ในธีม The Spotlight ก็คือเป็นการส่องแสงสว่างโฟกัสไปยังนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มันจัดแสดงในพื้นที่ไบเทคแห่งนี้นะคะ กว่า 45,000 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ เรามีไฮไลท์เยอะมากเลยนะคะ ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเรามีกว่า 3,000 แบรนด์จาก 50 ประเทศทั่วโลก แล้วก็อีก 18 pavilion นานาชาติจาก 8 ประเทศด้วยกันนะคะ มีหลายบริษัทเนี่ยมาเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ที่เปิดตัวครั้งแรกของโลกนะคะ มีเครื่อง laser machining ที่สามารถลด ระยะเวลาการผลิตจาก 10 ชั่วโมงได้ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ หรือมีเครื่องกลึงรุ่นใหม่นะคะที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดระยะเวลาในการผลิตเช่นกันนะคะได้มากถึง 53% นะคะฉะนั้นทุกๆนวัตกรรมใหม่เนี่ยจะมุ่งเน้นสู่การเพื่อที่จะช่วยให้การลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพและก็มีการเสริมสร้างในแง่ของการผลิตอย่างยั่งยืนด้วยนะคะนอกเหนือจากนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเห็นในพื้นที่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเรายังมีพื้นที่สำหรับเติมความรู้เข้าไปนะคะเวทีสัมมนาทั้งหลายนะคะปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เราเปิดตัวเวทีใหม่ชื่อเวที The Master Class นะคะเป็นเวทีที่เราจะให้มีวิทยากรเนี่ยหรืออาจารย์จากมหาวิทยาลัยเนี่ยมาเปิดคอร์สอบรมนะคะในคอร์สต่างๆตลอด 4 วันของช่วงงานนะคะแล้วในบางคอร์สเนี่ยอบรมเสร็จเนี่ยเราจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะอีกเวทีหนึ่งนะคะคือ The Nexus นะคะปีนี้เราอยู่ที่ด้านในของ Hall 104 นะคะเป็นเวทีหลักของเราที่จะมีฟอรัมต่างๆนะคะเช่น AI Forum นะคะ EV Tech Forum Metallurgy Forum แล้วก็อีกกว่า 110 หัวข้อสัมมนากับอีก 169 วิทยากรด้วยกันนะคะในชั้น 2 ของไบเทคก็จะมีห้องสัมมนาเช่นกันนะคะฉะนั้นเนี่ยสัมมนาต่างๆเนี่ยทั้งจากอาจารย์ในประเทศนะคะจากต่างประเทศนะคะปีนี้เนี่ยในสัมมนาที่เราจัดนะคะมีสัมมนาที่มีผู้วิทยากรมาจากบริษัทโบอิ้งจากสหรัฐอเมริกาด้วยแล้วก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของญี่ปุ่นด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เมทัลเล็กนะคะจะเป็นพื้นที่ที่มารวมตัวกันของ Ecosystem ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความรู้และแน่นอนนะคะมีการเจรจาทางการค้าเพื่อเสริมสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ทุกท่านนะคะ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.เปิดเวทีขับเคลื่อนความรู้ด้านประกันภัยรูปแบบใหม่ผ่านงานเสวนา Insurer Influencer Influ เล่าประกันภายใต้แนวคิดชีวิตดีต้องมีแผนเพื่อสะท้อนบทบาทของสำนักงานคปภ.ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลระบบประกันภัยของประเทศที่เดินหน้าผลักดันนโยบายด้านการคุ้มครองผู้บริโภคและสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยให้กับประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงณ SCB Next Tech ชั้น 4 สยามพารากอนกรุงเทพมหานครภายในงานมีการจัดเสวนาซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของงานในหัวข้อชีวิตดีต้องมีแผนโดยมีนายชูฉัตรประมวลผลเลขาธิการคปภ.ร่วมพูดคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ทั้ง 6 ท่านถ่ายทอดแนวคิดและประสบการณ์ด้านการวางแผนชีวิตในหลากหลายมิติที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยอย่างรอบด้าน
เราพยายามมีรูปแบบการประกันภัยในหลาย ๆ อย่างมากๆประการแรกก่อน เราเชื่อว่าการประกันภัยเป็นสิ่งที่ดี เราควรจะสนับสนุนให้ประชาชนคนไทยมีการประกันภัยให้มาก นั้นถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วมันดูทำให้มันน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ก็น่าจะลองทำดู เราจึงเอาอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับเข้ามาร่วมทำกับเรา แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นท่านได้เห็น ท่านได้ฟังในวันนี้ครับว่า มันน่าเชื่อถือขนาดไหนน่าชื่นชมขนาดไหนนะครับเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลมากจริงๆครับได้ทุกนาทีเลยครับ60 นาทีผมว่าทุกคนคงเห็นด้วยกับผมว่า ดูเป็นการพูดเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องขำขันและมีสาระแล้วก็น่าเชื่อถือจริงๆได้มากมายก่ายกองจนนับไม่ได้แล้วว่ามันได้อะไรบ้างเพราะมันได้ตลอดทุกนาทีเลยครับ
วันนี้ก็จริงๆรู้สึกดีนะคะในการที่พูดเรื่องที่แบบว่าอะไรที่มันใกล้ตัวเรา แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วการประกันเนี้ยการทำประกันนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย แล้วมัน save กับเรื่องของการใช้ชีวิตมากๆเลย ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าจริง ๆ เรื่องการทำประกันเนี้ยจำเป็นจริง ๆ แล้วมันมีแต่เรื่องดีๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา และที่สำคัญคือการทำประกันเนี้ยสามารถ turn กลายเป็นมรดกได้ด้วยใช่ไหมคะพี่มิว
ใช่ครับผม เนาะเดี๋ยวรับไว้ได้เลยครับ
ดีค่ะ แล้วก็เป็นหลาย ๆ อย่างที่เรามาแชร์กันอย่างเช่นวันนี้ก็ทำให้เราได้รู้จักว่ากฟผเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาเวลาถ้าเราอยากเคลมแล้วมีปัญหาอะไรเงี้ยมีคนที่คุ้มครองเราอีกต่อหนึ่งเนาะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าคำว่าประกันมันไม่ได้มีแค่ประกันสุขภาพ หรือประกันชีวิตมันยังมีประกันวินาศภัยต่าง ๆ ประกันสัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายจะก็อยากจะย้ำเตือนทุกคนอีกครั้งนึงนะคะว่าทุกคนวางแผนเรื่องการเงินแล้ว แต่พวกสุขภาพหรือว่าทรัพย์สินอะไรต่างๆของเราการที่มีประกันก็เป็นอีกการลงทุนหนึ่งการจัดการความเสี่ยงหนึ่ง
สำนักงานคพนะครับ หน้าที่ของเราคือกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับเรากำกับดูแลธุรกิจประกันภัยให้ปฏิบัติตามกฎหมายเราส่งเสริมให้มีการประกันภัยเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชนและอย่างไรก็ตามนะครับหากมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประกันภัยนะครับสามารถโทรสอบถามในสายด่วนประกันภัย1186ติดต่อเว็บไซต์ผ่าน OIC Connect หรือว่าจะเป็น OIC Gateway เราพร้อมให้ความช่วยเหลือและให้ความรู้ที่จริงกับทุกท่านได้ครับ
ไปต่อกันที่คณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเพื่อร่วมกิจกรรมเชิญชวนประชาชนบริจาคโลหิตและเยี่ยมชมผลงานด้านสาธารณสุขและนวัตกรรมจากหลากหลายหน่วยงานโดยหนึ่งในจุดที่ได้รับความสนใจอย่างมากคือการตรวจคัดกรองโรคปอดด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งจัดให้บริการโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ T-Cell ผ่านรถเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่ที่ให้บริการบริเวณด้านหน้าอาคารระบบดังกล่าวสามารถประมวลผลภาพถ่ายรังสีและแสดงผลเบื้องต้นได้ภายในเวลา 1 นาทีทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการตรวจมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบริการดังกล่าวไม่มีค่าใช้จ่าย
มาก็เห็นมีโครงการแล้วก็ได้มีคนแนะนำก็เลยสนใจก็เลยมาก็แบบดีค่ะ ประทับใจก็
อืม
มาพาแฟนมาบริจาคเลือด
อ๋อ
เราระหว่างรอก็ได้มาสแกน <chuckles> ตรวจเอ็กซเรย์ปอดค่ะ
ค่ะ แล้วตัวนี้มันเป็นตัวนวัตกรรมใหม่ที่ใช้เป็น AI อะค่ะอันนี้รู้สึกยังไงบ้างในการแบบว่าเหมือนที่เราเคยไปเป็นเครื่องปกติแล้วมาตอนนี้ที่เป็นใช้นวัตกรรมใหม่
ดูไม่ยุ่งยากค่ะเหมือนทำตามคำสั่งก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไรก็ทำตามแล้วเข้าใจง่ายค่ะมีเจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำด้วยค่ะก็ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงหรือแถวนี้หรือมาบริจาคเลือดก็แนะนำมาใช้บริการได้ของ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
T-Cell ค่ะใช่ค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ขอบคุณค่ะที่มีโครงการแบบนี้ขอบคุณ T-Cell ที่มี กิจกรรมแบบนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีมากครับที่มาวันนี้มาบริจาคเลือดแล้วก็ยังมีรถมาให้ตรวจปอดของเรา ที่จริงเราก็ไม่มีโอกาสได้ไปตรวจมาที่นี่ก็ดีแล้วครับได้มาตรวจ ปอดครับสะดวกครับดีมากครับรวดเร็วก็เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มา บริจาคเลือดแล้วก็แวะมาตรวจปอดด้วยครับบริการฟรีครับ
วรโชติ สุคนขจร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานพิธีเปิดงานรณรงค์วันส้วมโลกประจำปี 2568 World Toilet Day 2025 Sanitation in a Changing World ส้วมแฮชยุคใหม่ก้าวทันโลกที่เปลี่ยนไปสู่สุขอนามัยยั่งยืน เพื่อกระตุ้นเตือนให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของการจัดการส้วมและสุขาภิบาล ภายใต้สถานการณ์ของโลก ไม่ว่าจะเป็นความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงการมีส้วมที่รองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่นน้ำท่วมภัยพิบัติที่กระทบต่อส้วมและระบบสุขาภิบาล และที่สำคัญต้องมีการจัดการสิ่งปฏิกูลจากส้วมอย่างถูกต้อง
ก็วันที่ 19 พฤศจิกาเนี่ยนะฮะของทุกปีเนี่ยก็จะเป็นวันส้วมโลก ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของทั่วโลกที่จะต้องบริการเรื่องสุขอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆประเทศ ประเทศไทยก็เหมือนกัน วันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยเนี่ยท่านอธิบดีรองอธิบดีแล้วก็บุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้จัดงานวันส้วมโลก เพื่อให้ประชาชนแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานรวมถึงเอกชนนะครับให้ความสำคัญกับส้วม ไม่ว่าจะเป็นส้วมที่อยู่ที่บ้านส้วมสาธารณะ เพื่อให้บริการให้ครอบคลุมนะครับแล้วก็สะอาดปลอดภัยถูกสุขลักษณะ ครับก็กระตุ้นนะครับกระตุ้นให้พี่น้องแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ความสำคัญกับส้วมนะครับเช่นการกำจัดสิ่งปฏิกูล หรือทำให้ห้องน้ำหรือส้วมเนี่ยพอเพียงนะครับแล้วก็ถูกสุขลักษณะ แล้วก็สามารถที่จะกำจัดสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยให้ปลอดภัยแล้วก็ไม่แพร่เชื้อโรคให้กับประชาชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับก็เน้นนะฮะเน้นว่าวันนี้นะฮะเป็นวันส้วมโลกเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักว่าส้วมเนี่ยมีความสำคัญนะครับแล้วก็ช่วยกันรักษาช่วยกันสร้างแล้วก็ช่วยกันดูแล พร้อมกันนี้อยากให้ทุกที่มีส้วมที่ให้พอเพียงแล้วก็ครอบคลุมกับบุคคลแล้วก็พี่น้องที่จะมาใช้ประชาชนที่มาใช้ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะฮะเด็กนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้พิการนะครับเพราะว่าบางแห่งเนี่ยส้วมสาธารณะยังไม่มีให้เด็กหรือว่าผู้พิการเนี่ยผู้พิการเรามีหลายแบบนะเพราะนั้นอยากให้ครอบคลุมแล้วก็แยกพื้นที่เปียกแห้งให้ชัดเจน เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าวันนี้อุบัติเหตุจากการลื่นล้มของผู้สูงอายุ แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยล้มในห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นั่นหมายความว่าเขาก็อาจจะต้องสูญเสียชีวิตเลย หรือว่าสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องสมองเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราเน้นเป็นสำคัญว่าอยากให้ทุกคนดูแลให้ปลอดภัย ก็ HAS เนี่ยนะฮะก็เป็นมาตรฐานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะมี 3 แบบด้วยกันก็คือ healthy healthy ก็คือทำให้มันสะอาดนะฮะปลอดภัยนะครับแล้วก็มีมาตรฐานที่จะทำให้ทุกคนเข้าส้วมแบบมีความสุขได้นะครับแล้วก็ accessibility เนี่ยก็คือทำให้เพียงพอเพียงพอในที่นี้หมายถึงทุกคนที่สามารถจะใช้ส้วมเนี่ยได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้พิการคนชราผู้สูงวัย นะฮะแล้วก็บุคคลทั่วไปแม้กระทั่งชาวต่างชาติที่เข้ามาใช้ห้องน้ำของเราเนี่ยจะต้องมีความภูมิใจว่าห้องน้ำประเทศไทยสะอาดนะเข้าได้แบบไม่กังขาแล้วก็ไม่ตะขิดตะขวงใจว่าห้องน้ำเราเนี่ยมาตรฐานสูง นะครับแล้วก็ safety ต้องปลอดภัยเข้าไปแล้วต้องปลอดภัยพื้นที่เปียกอย่างที่ผมได้เรียนว่าถ้าห้องน้ำลื่น หรือว่าไม่สะอาดพวกเราก็ไม่อยากเข้านะครับก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ถ้า ตรงไหนมีความปลอดภัยและสะอาดเราก็อยากจะเข้าอยากไปใช้บริการนะครับก็เป็นความต้องการของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอยากจะดูแลให้พี่น้องประชาชนได้มีส้วมที่ถูกสุขลักษณะครับ
ปลาบปลื้มอย่างที่สุดหลังดร.สรานีวิสุทธิผลกรรมการผู้จัดการบริษัทมิลค์พลัสแอนด์มอร์จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บำรุงคุณแม่และเด็กอันดับหนึ่งแบรนด์มิลค์พลัสแอนด์มอร์ได้เข้ารับรางวัล SME ต้นแบบสัมมาชีพ 2025 จากนายอุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจัดโดยมูลนิธิสัมมาชีพซึ่งเป็นความภาคภูมิใจกับรางวัลนี้ครั้งแรกในรอบ10 ปีของการทำธุรกิจและยังเป็นปีทองของ Milk Plus and More ที่คว้ามาแล้ว 4 รางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ก็รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัล SME ดีเด่นค่ะจากมูลนิธิสัมมาชีพนะคะซึ่งดีใจมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะเพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยเขาคัดเลือกกันยาวนานมากเลยนะใช้เวลาคัดเลือกเนี่ยนานกว่า3เดือนเลยค่ะจริงๆเนี่ยเราต้องเป็นธุรกิจใช่ไหมคะที่โปร่งใสเบื้องต้นนะแล้วก็เรามีการ give back สู่สังคมค่ะ Milk Plus and More เองค่ะนี่ค่ะเป็นน้ำหัวปลีนะคะตัวนี้ค่ะเราเนี่ยมีการดูแลนะคะเกษตรกรไทยมากกว่า100ครัวเรือนทั่วประเทศไทยค่ะนอกจากนั้นนะคะรายได้ของเรานะ 2% ค่ะนำไปบริจาคนะให้กับโรงพยาบาลให้กับโรงเรียนให้กับชุมชนต่างๆอีกด้วยค่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราทำไปเรื่อยๆเนาะเราทำความดีไปเรื่อยๆแต่ว่ามีคนเห็นการที่เราทำความดีออกไปรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้เพราะว่าเป็นรางวัลที่อุ๊ยนอกจากได้รางวัลได้เงินรางวัลด้วยนะ แล้วก็เงินรางวัลนี้ค่ะขอบอกว่าเรานะคะก็จะนำไปต่อยอดไปทำบุญค่ะเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะว่าจะไปทำบุญอะไรบ้างใช่ค่ะจริงๆคือการทำธุรกิจเนี่ยนะคะเบื้องต้นเนี่ยแนทหวังมากๆเลยค่ะแนทเนี่ยเป็นแม่คนหนึ่งเนาะเมื่อ 12 ปีที่แล้วค่ะไม่มีน้ำนมดังนั้นเนี่ยอยากจะทำให้ทุกคนน่ะแม่คนไทยทุกคนมีน้ำนมเหมือนแนทอันนี้คือเป้าหมาย mission ของบริษัทเลยชัดเจนมากๆค่ะนอกจากนั้นเนี่ยแนทก็เห็นว่าเกษตรกรไทยเนาะคือกระดูกสันหลังของชาติเลยค่ะซึ่งเราเนี่ยอยากจะให้เขาเนี่ยได้ทำอาชีพได้อย่างมีความสุขอ่ะดังนั้นนะคะแนทเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราใช้หัวปลีออร์แกนิกค่ะซึ่งหัวปลีออร์แกนิกของเราเนี่ยมันโตยากกว่าหัวปลีธรรมดาเนี่ยถึง 20% นะแต่เราก็ยินดีค่ะที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะขอฝากไว้ Plus and More ไว้ด้วยนะคะยังไงเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราก้าวเข้าสู่ปีที่10แล้วค่ะเรายังคงที่จะยึดมั่นนะคะที่จะพัฒนา Product ต่อไปให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็เรายังคงที่จะช่วยเหลือเกษตรกรไทยและช่วยเหลือสังคมทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่ค่ะช่องทางการตลาดนะคะก็คือ Facebook ค่ะ Milk Plus and More Official นะคะแล้วก็มี มีหมดเลย Facebook IG TikTok Shopee ทุกอย่างคือมีครบ Line แอดค่ะ @MilkPlusandMore นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะแนทอะคือเราอยากจะเป็น Milk Plus and More นะคะ อยากจะเป็นเพื่อนคู่ใจแม่ไทยทุกคนค่ะ ดังนั้นเนาะเบอร์ข้างขวดเนี่ยเบอร์แนทเองเนาะแม่มีคำถามอะไรถามได้เลยค่ะแนทเนี่ยเป็นแม่คนหนึ่งที่เคยมีประสบปัญหามาก่อน ดังนั้นเนี่ยเรายินดีนะคะ ให้คำปรึกษาแม่ๆทุกคนค่ะ อยากจะให้ไม่ใช่แค่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเป็นลูกค้าค่ะ อยากจะให้เราเนี่ยเป็นช่องทางที่คอยเยียวยาแม่ๆทุกคน ที่กำลังตั้งครรภ์กำลังให้นมหรือกำลังเลี้ยงลูกอยู่ค่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ
ไปต่อกันที่ My Only Sunshine ชวนแฟนๆ ร่วมสัมผัสความสดชื่นของสายลมเย็นในฤดูใบไม้ร่วงสู่ฤดูหนาว ผ่านคอลเลกชันใหม่กับเลดี้ปลางกันณรันวงศ์ขจรไคนางเอกสาวสุดเซ็กซี่ ในโปรเจกต์ Autumn Winter Collaboration My Only Sunshine X Lady ปลาง ที่จะทำให้ทุกคนได้เฉิดฉายใน Country Club Collection กลิ่นอายกิจกรรมหลากหลายพร้อมลมเย็น ทุ่งหญ้า และใบไม้เปลี่ยนสีแถบชานเมือง ได้รับการออกแบบให้ผสมผสานความเป็นตัวเลดี้ปลาง และความสดใสของ My Only Sunshine อย่างลงตัว สำหรับคอลเลกชันนี้ประกอบด้วยเสื้อ กระโปรง กางเกง และเดรสที่ดีไซน์มาเพื่อความสบายใส่ได้ทุกวัน แต่ยังคงความโดดเด่นและสไตล์แฟชั่น country modern พร้อมวางจำหน่ายแล้วช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม อาทิ Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop และช่องทางออฟไลน์ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำครับ
ก็รู้จักกันมานานค่ะ แล้วก็เหมือนแบบใส่เสื้อผ้าเขามานานมากๆ แล้วก็แบบชอบอยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งแบบเขาก็ชวนมาทำ collab อะไรเงี้ย มาแบบร่วมออกแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นเลดี้ปรางอยู่แล้วป้า
เอา เป็นเขาต้องโป๊ะ
เขาก็หนักใจนะเขาก็หนักใจบอกว่าหากันตรงกลางได้ไหม ระหว่าง My Only Sunshine กับ Lady ปรางเจอกันตรงกลาง ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็วางขายแล้ว แต่บางชิ้นก็ผลิตไม่ทันจริงๆ ก็เป็น pre-order ไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ feedback ดีมากแล้วก็หลายตัวก็หมดแล้ว
เออ
แล้วก็ pre-order 30 วัน ก็จริงๆ คอนเซ็ปต์ก็มาจากตัวเขาเลย คือพี่ปางอ่ะเป็นคนมีความเท่ แล้วก็มีความเซ็กซี่ แล้วเขาก็หวานนิดๆ เราก็เลยแบบหา balance ระหว่างแบรนด์เราที่จริงๆ แบรนด์เราก็มีความเป็นเซ็กซี่กับหวานอยู่แล้ว แต่ก็เพิ่มความเป็น
อืม
เปรี้ยวแล้วก็เท่ของเขาเพิ่มขึ้นมาในคอลเลคชันนี้ ซึ่งเราก็เลยคิดชื่อกันว่าเป็นคอลเลคชันชื่อ Country Club ค่ะ ดีใจมาก แล้วก็จริง ๆ ดีใจที่ได้ทำงานกับเขาด้วยเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่เขาพูด
อืม
แล้วก็แบบบางก็ให้ความร่วมมือดีมากๆ ก็ขอบคุณเขาเอ้ยจริง ๆ แบบทำงานกับเขาสนุกสนุกมากสนุกมาก
เต็มที่ไงเออ
แล้วก็แบบเหมือนทำงานกับเขาแล้วก็รักเขามากขึ้น
อ๋อดีใจค่ะ จริงๆแบบเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วเนอะแล้วแบบวันหนึ่งพอได้มาทำอะไรกับเหมือนได้คุยกับเพื่อนอ่ะ เพราะว่าเราเพื่อนก็จะเข้าใจเราว่าเราเป็นแบบไหน โดยที่แบบเขาอยากให้มันออกมาเป็นปรางจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรางก็ลุ้นว่าเออจะมีใครอยากแต่งตัวเหมือนเราไหมนะนึกออกไหมแต่ว่าพอมันมีกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ตบตีกันอยู่ว่าแบบมันโป๊ไปไหมหรือว่าเอ้ยคนใส่ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าใส่ได้ใส่ได้เรายังใส่เลยนึกออกไหม
ใช่ แล้วเป็นคอลเลคชันที่ถ่ายรูปเหนื่อยมาก เพราะว่าวันนั้นเราไปถ่ายกันนนทบุรีคุณแม่
เออ
10 78 ชุดอะ
แล้วเป็นคอลเลกชันที่มีแบบเสื้อผ้าเยอะมากๆเพราะเราแบบปัดใจไม่ลงนึกออกไหมดีไซน์มาแล้วเราก็แบบอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากคอลเลกชันนะคะเป็นการ
ร้อนมาก
collab ของ My Only Sunshine กับ Lady Prang นะคะก็ตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในทุกๆ detail ทุกคนจะชอบในความเป็นปรางแล้วก็ทุกๆสิ่งที่ผสมผสานคือ My Only Sunshine เขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็มาผสมกับความเป็นปรางหวังว่าจะชอบแล้วก็ซื้อกันได้แล้วค่ะวันนี้ส่วนอันไหนที่ยังต้อง pre-order ก็ฝากใจเย็นๆรอกันหน่อยค่ะรับรองได้ใส่ได้สวยกันทุกคนแน่นอนค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็มีอยู่ที่ Central World นะคะ แล้วก็มีอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็ดูได้ในออนไลน์ค่ะ
อืม
แล้วก็มีที่ศรีราชาด้วย ตอนนี้มีหลายสาขาเลยดูใน IG My Only Sunshine ได้เลยค่ะ
ปิดท้ายที่ตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทยกำลังได้รับแรงกระเพื่อมครั้งใหม่เมื่อคุณสาธิตาล้วนสมหวังคุณนิ้นผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีประสบการณ์ตรงในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้เปิดตัววันเซล่าแบรนด์น้องใหม่จากบริษัทมาตาเดวาดิวาอินเตอร์แลบจำกัดอย่างเป็นทางการภายใต้คอนเซปต์ Triple Twisted Vitamin เครื่องดื่มวิตามิน 3 พลังบำรุงในหนึ่งเดียวผิวสวยสมองแล่นไม่กลัวแก่ที่พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ในยุคเร่งรีบที่ต้องการทั้งสุขภาพดีและความงามแบบครบจบในซองเดียวครับ
อยากต่อยอดเรื่องความสวยความงามให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองด้วยเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนทานวิตามินที่เป็นแบบเม็ดยากอยากให้จบครบในหนึ่งซองแล้วก็ช่วยในเรื่องของ Beauty Brain และ Aging ค่ะครบจบไม่ต้องทานวิตามินให้ยุ่งยากอีกต่อไป สามารถใช้ชีวิตง่ายๆเพียงแค่พกวันซาร่าหนึ่งซองแล้วก็ออกจากบ้านพร้อมกับน้ำเปล่าหนึ่งขวดได้เลยค่ะอย่าง Beauty ก็ช่วยในเรื่องของผิวสวยทำให้ผิวแข็งแรงทำให้ผิวเนี่ยปกป้องผิวจากแสงแดดส่วนเรื่องของ Brain ก็บำรุงสมองทำให้สมองเนี่ยมี energy ไม่อ่อมแล้วก็boost สมองทำให้เราสดชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่วน aging ก็ลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ ที่เกิดจากการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรา แล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย ความน่าเชื่อถือของเราก็คืออยู่ที่งานวิจัยรองรับว่าเรามีงานวิจัยที่สามารถตรวจสอบได้จริงๆ สามารถไปเช็คได้จริงๆว่าแต่ละสารสกัดที่เราใส่ไปค่ะ ตรวจสอบได้ว่าแบรนด์นี้ใส่สารสกัดนี้จริงๆ อย่างเมื่อวานก็จะมีซับ Pycnogenol มาร่วมอธิบายให้ความรู้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าวันซาร่าเนี่ยได้ใส่สารที่เป็น Pycnogenol จริงๆ ค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็มีอย.แล้วก็มาตรฐาน GMP ISO 9001 ตามปกติสามารถตรวจสอบได้จริงๆค่ะ
ก็ตอบโจทย์เรื่องสารสกัดนะคะแล้วก็รวมทุกอย่างด้วยกันคือถึงแม้ว่าเราจะเลือกทานวิตามินแต่ว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบทานอะไรที่มันยุ่งยากอยู่แล้วถ้าเกิดว่าสามารถรวมทุกอย่างมาได้เลยแล้วก็ทานแค่หนึ่งครั้งต่อวันเลยค่ะก็สะดวกสำหรับเรา
เราสามารถมีรูปร่างหน้าตาผมที่สวยงามได้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักการดูแลตัวเองซึ่ง Wancella เขาก็จะมีเป็น ingredient สารสกัดที่เขาจะบำรุงดูแลเรื่องผมด้วยแล้วก็บวกในเรื่องของอายุด้วยเพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าเราชอบเรื่องผิวเราอยากให้ผิวเรากระจ่างใสสวยแต่แน่นอนแหละว่าพอเราอายุเยอะขึ้นน่ะค่ะมันก็จะมีริ้วรอยตามมา ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วาเซล่าเขาก็สามารถช่วยขวัญในเรื่องนี้ได้ เขาก็จะมีทั้งเรื่อง brain ด้วยเพราะว่าเราก็ต้องทำงานทำธุรกิจเรื่องไลฟ์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าสมองเราไม่ทันก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า วันเซล่าเขาก็มาตอบโจทย์ในชีวิตขวัญที่ขวัญรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ฝากแบรนด์น้องใหม่ไว้ในหัวใจทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วเราก็จะพัฒนาแบรนด์ให้เติบโตไปในคุณภาพที่ดีแน่นอนค่ะ
ได้เห็นบรรยากาศงานอีเวนต์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวน่าชมทุกๆงานเลยละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการสยามโซไซตี้เวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง 8 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ